กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในรายการศาสตร์ศึกษาค่ะกับชื่อตอนของเราในวันนี้นะคะเรียนรู้ e-book และ e-learning นั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยระบบการศึกษาไทยก็พยายามที่จะก้าวทันเรื่องของเทคโนโลยีนะคะมีการนำเอานวัตกรรมใหม่ๆนะคะทั้งตัวของอุปกรณ์การเรียนการสอนแล้วก็ตัวของระบบนะคะที่พยายามที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการพัฒนาความรู้หรือว่าพัฒนาการเรียนให้กับเด็กๆด้วยนะคะแต่ว่าเมื่อเมื่อสักครู่นั้นเนี่ยช่วงแรกเราก็ได้คุยกันไปแล้วนะคะว่าที่มาที่ไปของโครงการ e-learning แล้วก็ e-book นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะและประโยชน์ที่จะได้รับนะคะกับทุกฝ่ายนั้นมีมากน้อยแค่ไหนนะคะมาถึงช่วงนี้ค่ะลงลึกกันมากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะไม่ได้ลึกไปจนถึงเรื่องของเทคนิคนะคะแต่ว่าหลายๆคนคงอยากจะรู้นะคะว่าแล้ววิธีการวางระบบการเรียนการสอนแบบ e-learning หรือว่า e-book นั้นเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนยากหรือเปล่านะคะก็ต้องมาถามอาจารย์ทั้งสองท่านนี้เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องของระบบนะคะสารสนเทศทั้งตัวของ e-book แล้วก็ e-learning ด้วยนะคะอาจารย์ปวีณาคะถ้าดูจากตัว e-learning หรือว่า e-book ที่เรามีการวางระบบกันมาถ้าเปรียบเทียบเอาจุดเล็กๆก่อนอย่างมหาวิทยาลัยระดับอุดมศึกษาอย่างเงี้ยนะคะใช้เวลาวางระบบนานไหมคะยากไหมคะกับการที่จะส่งเสริมในรูปแบบนี้นะคะ
ค่ะ อ่าจริงๆแล้วนะคะการวางระบบ e-learning หรือว่า e-book นะคะ e-learning จะค่อนข้างซับซ้อนกว่านะคะเนื่องจากว่า
อืม
e-learning นั้นต้องมีความพร้อมทางทางด้านเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ตัวระบบคอมพิวเตอร์เองแล้วก็
อืม
การ backup ต่างๆนะคะซึ่งจะต้องมีโปรแกรมเมอร์หรือแอดมินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อคอยดูแลอย่างแทบจะเรียกได้ว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะคะโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยตอนนี้มีการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์เต็มรูปแบบนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ตรงนั้นยิ่งจะต้องเป็นการระมัดระวังนะคะมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะถามว่าวางระบบยากไหม จริงๆแล้วไม่ยากค่ะ แต่จะให้มันคงที่เนี่ยจะค่อนข้างลำบาก เพราะว่าเราจะต้องทำการดูแลรักษามันตลอดแทบจะตลอด
อืม
ยี่สิบสี่คูณเจ็ด คือยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
เจ็ด วันกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ส่วนในของรูปแบบของ e-book เนี่ย ระบบจะไม่ค่อยซับซ้อน คือเราจะมีจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์ในการเก็บข้อมูลตัวคอนเทนต์ที่ได้มากที่สุดเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าการทำ e-learning เนี่ย เอ้ย การทำ e-book โทษนะคะ การทำ e-book เนี่ย มันจะผ่านเป็นโปรแกรมเล็กๆเท่านั้นเองนะคะซึ่งในการที่เราใช้ในการฝึกอบรมเนี่ย
อืม
เพียงแค่ชั่วโมงเดียวก็สามารถที่จะทำเป็นได้แล้วแต่ว่า
อ๋อ
มันขึ้นอยู่กับว่า ท่านไหนที่จะทำได้ออกมาสวยงามมากกว่าการมีความคิดหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ได้มากกว่ากันเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็เอ่ออาจจะขึ้นอยู่กับผู้ที่อยากจะเอาเอ่ออยากจะนำเอารูปแบบ
ค่ะ
อีบุ๊กเนี่ยไปใช้ก็ต้องมีไอเดียมีเรื่องของการที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสนใจบทเรียนนั้นๆก็ต้องเรียกว่าเสริมทุกอย่างเข้าไปนะคะทั้งเรื่องของการเรียนรู้โปรแกรมด้วยแล้วก็เรื่องของการนำเอาคอนเทนต์ใหม่ๆมานำเสนอด้วยนะคะเอ่ออย่างในมหาวิทยาลัยรังสิตเองเนี่ยก็จะมีตัวของมหาวิทยาลัยเอ่อเรียกว่าเป็นวิทยาลัย
ใช่
ออนไลน์ หรือว่าเป็นการสอนผ่านระบบออนไลน์แบบเต็มรูปแบบอย่างที่อาจารย์ว่านะคะ เพราะฉะนั้นตัวของระบบ e-learning เนี่ยเวลาเวลาจะเรียนหรือว่าจะเข้าถึงระบบเนี่ยจะมี Data Center ใช่ไหมคะอาจารย์สุวารีคะจะมี Data Center แล้วก็จะลิงก์ไปยังระบบออนไลน์ได้ได้ทั่วประเทศแล้วก็ได้ทั่วโลกด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ แต่คือทางของทางมหาลัยเรานะคะเราจะแบ่งกันเป็นสองรูปแบบถ้าเป็นเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบนี่คือจะเป็นอีกอีกทางส่วนหนึ่งดูแลนะคะแต่ถ้าเป็น
อ๋อ อืม
ทางด้าน e-learning ของเราค่ะก็คือเหมือนว่าเราจะใช้เพื่อเป็นสื่อเสริมให้อาจารย์ผู้สอนเพียงเท่านั้นนะคะเพียงว่า
ค่ะ
คือเรายังมีการเรียนการสอนในห้องเรียนตามปกติอยู่แต่ว่าถ้าอาจารย์ต้องการจะเสริมเนื้อหาทั้งส่วนไหนหรือว่าอย่างที่พูดไปในข้างต้นเมื่อกี้ว่ามีการทำข้อสอบครั้งข้อสอบแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ก็สามารถจะทำได้ในระบบ e-learning อันนี้คือเรายังไม่มีการเรียนรูปแบบเต็มรูปแบบอะค่ะถ้าเต็มรูปแบบจะเป็นอีกระบบหนึ่งที่ที่
อืม
ที่ทางมหาลัยเรามีอะค่ะ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการเรียนในมหาวิทยาลัยเท่านั้นใช่ไหมสำหรับอของตัวสำนักที่อาจารย์ดูแลอยู่ก็คือสารสนเทศศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของให้อาจารย์แต่ละภาควิชาแต่ละคณะเนี่ยนำเอาระบบนี้โปรแกรมนี้นะคะไปใช้ในการเรียนการสอนแต่ว่าตัวของข้อมูลหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆจะไปรวมอยู่ใน
ค่ะ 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 ค่ะ
Data Center ด้วยไหมคะ
ค่ะในในเซิร์ฟเวอร์อะค่ะ
ในเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมัน
ของมหาลัยเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของทางมหาลัยอะค่ะที่ทางทางหน่วยงานเราแล้วก็ศูนย์
อืม
ไอ ซี ที อะค่ะคือศูนย์คอมของเรานะคะจะเป็นคนที่
อืม
ดูแลร่วมร่วมกันอยู่อะค่ะ
ค่ะ
คือเราจะต้องทำการดูแลอยู่ตลอดเพราะว่ามันจะล่มไปไม่ได้เพียงเพียงเพราะล่มนิดนึงคืออาจารย์จะทราบเลยนักศึกษาก็จะทราบเลยอะค่ะ
โอ้โห ใช้กันตลอดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็คือจะโทรมาแจ้งเลยที่ศูนย์คือเราจะต้องทำการดูแลหรือว่าตรวจดูกันอยู่ตลอดอะค่ะค่ะล่มไม่ได้
อืม ค่ะ อืมนะคะก็พอล่มปุ๊บนี่มีปัญหาเลยนะคะบางทีคุณหมอกำลังอ่านหนังสืออยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
จากเอ่อ e-learning กำลังเรียนผ่านระบบ e-learning อยู่อ่านหนังสืออยู่ปรากฏว่าล่มปุ๊บนี่นะคะไม่ได้ดั่งใจ
ค่ะ
<laughs> โทรมาเลยแสดงว่าสถิติการใช้งานเนี่ยพอจะมีตัวเลขให้เราได้เห็นภาพไหมคะว่าสถิติการใช้การเรียนการสอนแบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
e-learning นี่มีมากน้อยแค่ไหนคะ
คือในในจำนวนรายวิชาที่เปิดอยู่บนระบบของทาง e-learning ของเรานะคะมีทั้งหมด
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด รายวิชาค่ะ
โอ้โหเยอะมาก
ใช่ค่ะเยอะมากเพราะว่าบางทีในหนึ่งรายวิชาค่ะมีอาจารย์สอนหลายท่านบางทีอาจารย์ท่านอาจจะเปิดต่างคนต่างเปิดอะค่ะเพราะว่ามีเนื้อหารายวิชาหรือ
ค่ะ
PowerPoint อะค่ะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
พอพอเปิดแล้วก็ด้วยความที่ทางมหาลัยเรามีคณะค่อนข้างหลากหลายอะค่ะก็ทำให้มีการเปิดรายวิชาจำนวนเยอะแล้วก็ใช้ใช้เป็นจำนวนมากแล้วยิ่งช่วงที่เป็นช่วงก่อนสอบอะค่ะจำนวนสถิติผู้ใช้ก็จะยิ่งยิ่งมากไปด้วยเพราะว่าเขาต้องเข้าไปทบทวนเนื้อหาค่ะอย่างที่บอกว่าเราเป็นสื่อเสริมเพื่อให้เขาเข้าไปทบทวน
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะทั้งช่วงสอบก็จะเป็นช่วงที่
พีคหน่อย
ใช่ค่ะคนใช้เยอะมาก
<chuckles> ระบบล่มไม่ได้นะช่วงสอบ <chuckles> ไม่งั้นเจ้าหน้าที่นี่อาจจะแบบว่าหูไหม้เลยนะคะ
ไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ
ยกหูโทรศัพท์กันแบบหลายๆคนที่โทรมาแจ้งเลยนะคะเอ่อแต่ว่าจำนวนปริมาณการเพิ่มขึ้นของการใช้งานทั้งในแง่ของอาจารย์ที่เข้ามาสู่ระบบ
ค่ะ
e-learning ด้วย แล้วก็นักเรียนหรือว่านักศึกษาที่เข้ามาสู่ระบบ e-learning ด้วยนี่ก็ก็มีสถิติเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดไหมคะ
ค่ะก็เพิ่มเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ
ค่ะ
ด้วยความที่เราทำการฝึกอบรมอาจารย์ผู้สอนทุกปีอยู่แล้วอะค่ะว่ามีการมีระบบนี้นะมหาลัยมีระบบนี้สนับสนุนให้อาจารย์ผู้สอนลองเข้ามาใช้เมื่ออาจารย์ท่านลองเข้ามาใช้มาฝึกอบรมกับเราก็เห็นว่าดีก็ทำไปทำการประชาสัมพันธ์หรือว่าให้ผู้เรียนลองเข้ามาเรียนนะคะด้วยความที่แล้วระบบค่อนข้างสนับสนุนการเรียนการสอน
ค่ะ อืม
อย่างดีอาจารย์ก็เริ่มเหมือนพูดปากต่อปากค่ะแล้วก็เริ่มใช้กันมากขึ้นหลายๆรายวิชาจำนวนสถิติก็มากขึ้นเรื่อยๆทุกปีค่ะ
ค่ะ อืมนะคะก็ตอนนี้ระบบก็น่าจะสมบูรณ์นะคะสำหรับตัวของ e-learning ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะแต่ว่าตัวของ
ค่ะ
e-book ก็กำลังเริ่มต้นแล้วก็พัฒนาต่อไปเพื่อให้อาจารย์เนี่ยได้ศึกษาแล้วก็นำเอารูปแบบของ e-book ไปสอนให้กับนักเรียนมากขึ้นนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงตัวของรูปแบบเพื่อให้เกิดการจูงใจนะคะหรือว่าชักจูงให้ตัวผู้เรียนหรือว่านักศึกษาเนี่ยอยากจะต้องการเข้ามาเรียนผ่านระบบ e-learning หรือว่ามีการอ่านหนังสือผ่าน e-book ให้มากขึ้นเนี่ยอาจารย์คิดว่าควรจะต้องมีรูปแบบยังไงบ้างเพื่อเป็นข้อมูลไปไปถึงผู้สอนที่จะสอนผ่าน e-book หรือว่า e-learning เนี่ยค่ะ
อืมอ่าจริงๆแล้วนะคะในการที่จะดึงดูดความสนใจให้ผู้เรียนนะคะมีสนใจที่จะเรียนรู้จากสื่อพวกนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
อย่างอย่างที่บอกว่าเนื่องจากว่าเป็นสื่อดิจิทัลหรือว่าเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็น e-learning หรือว่า e-book นะคะสามารถที่จะใส่ได้เขาเรียกว่าเป็นรูปแบบของมัลติมีเดียที่มีทั้งข้อความภาพและเสียงวิดีโอที่สามารถอยู่ในใน courseware หรือว่าในบทเรียนเดียวกันได้ ซึ่งตอนนี้ทั้ง
ค่ะ
e-learning แล้วก็ e-book ทำได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะจะเป็นจุดหนึ่งที่จะชักชวนให้ผู้เรียนนะคะเกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น จากที่แต่เดิมใช้แต่เป็นหนังสือเป็นเทคเปิดแบบว่าเป็นตัวหนังสือที่ไม่ขยับเขยื้อน
อืม
นะคะไม่มี interactive ไม่มีการโต้ตอบกับกับเราเลยอ่านไปอย่างนักศึกษาอ่านทบททบทวนบทเรียนค่ำๆมืดๆง่วงแล้ว
อืม <chuckles> ง่วง <chuckles> ค่ะ
<laughs> ง่วงแล้ว หนังสือก็ยังแบบว่ากลายเป็นว่า
บรรยากาศดีฝนตกค่ะ
หนังสือหนังสือนี่เกิดการเคลื่อนไหวเหมือนกันแต่เนื่องจากตาเราลาย <laughs> ตาตาผู้เรียนลายไปแล้วนะคะแต่ว่าถ้าในรูปแบบของ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
e-learning หรือ e-book เนี่ยจะช่วยค่อนข้างที่จะสนับสนุนตรงนี้ได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่า
อืม
ไม่น่าเบื่อ
ไม่น่าเบื่อนะคะ
แล้วก็เหมือนบางรายวิชาจะใช้เสียงอาจารย์ผู้สอนเอง
อ๋อ
จะเป็นการเตือนสติ
โอ้โห <chuckles> เหมือนตัวจริงเสียงจริงมาเลย <chuckles>
จะเป็นการเตือนสติเราอยู่ตลอดเวลาใช่เพราะฉะนั้นจะเป็นตัวช่วยในการเสริมการเรียนรู้ในยุคสมัยที่เป็นปัจจุบันได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืมนะคะแล้วในมุมของ e-learning นะคะอาจารย์คะมีวิธีการที่จะชักจูงให้ผู้เรียนเนี่ยสนใจเข้ามาเรียนผ่านระบบนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ทาง e-learning ของเรานะคะ อาจารย์ผู้สอนหลายๆท่านนะคะก็เริ่มมีความสนใจเห็นว่าพวกการ์ตูนแอนิเมชันต่างๆนี่เห็นว่าเออมันน่ารักนะสีสันสดใสแล้วก็สามารถที่จะนำมาผนวกหรือเข้ากับบูรณาการกับรายวิชาของอาจารย์นะคะอย่างเช่นขอยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่น
อืม ค่ะ ค่ะ
รายวิชาของวิชาบัญชีค่ะอาจารย์เห็นว่าวิชาบัญชีเนี่ยเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ยากอาจารย์ก็เลยทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชันสอดแทรกทั้งวิชาบัญชีแล้วก็วิชาเกี่ยวกับทางด้าน
อืม โอ้ อาจารย์เก่งมากนะคะเนี่ย <chuckles>
ใช่ค่ะใช่เกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาเข้าไปด้วยเกี่ยวกับพวกการทำความดีอะไรเข้าไปด้วยอะค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะมันมันเลยทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจเพราะว่ามันมีเป็นทั้งภาพทั้งเสียงแอนิเมชันบางรายวิชาอาจารย์ก็ทำเป็นวิดีโอหรือว่าอาจจะมีการนำเพลงเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอระบบมันมัน support หลายๆอย่างทั้งพวกแฟลช ทั้งวิดีโอภาพเสียงแบบนี้ค่ะก็ทำให้สื่อการเรียนการสอนเนี่ยมันไม่มันไม่น่าเบื่อค่ะมันเร้าความสนใจของผู้เรียนก็ทำให้ผู้เรียนเกิดความที่อยากจะเข้าไปเรียนรู้เพราะว่าถ้าจากเป็นเมื่อก่อนที่ต้องอ่านหนังสืออย่างที่อาจารย์ปวีณากล่าวค่ะก็ว่ามันก็น่าเบื่อค่ะแต่ตอนนี้มันการเรียนการสอนมันมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม นะคะ อย่างตัวคอนเทนต์ในการเรียนผ่าน e-learning เนี่ยค่ะ อาจารย์สุวารีคะ
ค่ะ
เด็กๆสามารถเพิ่มคอนเทนต์หรือว่าตัวนักศึกษา อย่างเช่นระดับปริญญาเอกเนี่ยเขาก็น่าจะมีความรู้ค่อนข้างจะเยอะนะสำหรับบางท่านเนี่ย
ค่ะ
สามารถเพิ่มคอนเทนต์เข้าไปได้เองไหมคะ
ก็มันมันจะมีอยู่นะคะคือว่าถ้าเป็นรายวิชาที่อาจารย์ขอเปิดรายวิชาเองเราเราจะไม่ให้นักศึกษาทำอะไรนะคะเพียงแต่เข้าไปเรียนแต่มันจะมีรายวิชาส่วนกลางอะค่ะ
อ๋อ บางตัวอืม
ที่ถ้าใครมีความรู้หรือมีข้อมูลอะไรก็สามารถที่จะไปแชร์กันได้ค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
มันจะมีอยู่อย่างนั้นเหมือนคล้ายๆเว็บบอร์ดอย่างนั้นนะคะ
อืม
คือเขาก็สามารถที่จะแชร์ความรู้หรือข้อมูลอะไรต่างๆลงไปในนั้นได้
ค่ะนะคะ
ค่ะก็เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างอาจารย์และผู้สอนนะคะ
ค่ะ นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเรียนที่จะทำให้เพิ่มความสนุกสนานมากขึ้น เนื้อหาสาระรอบด้านมากยิ่งขึ้น เพราะว่า
ค่ะ
ฟังจากหลายๆท่านที่อยากจะไปคอมเมนต์ในเว็บบอร์ดเหล่านี้ด้วยนะคะ ทีนี้มาถึงช่วงท้ายค่ะ ให้อาจารย์ทั้งสองท่านมองภาพไปในระยะข้างหน้านะคะ ระบบ e-learning กับ e-book ของประเทศไทยเนี่ย มันจะสามารถพัฒนาการได้ก้าวไกล ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงอาเซียนเนี่ย เราจะก้าวทันบางประเทศไหมคะ ที่เขาเรียกว่าโอ้โหพัฒนาการทั้งในเชิงธุรกิจด้วย ทั้งในเชิงของเอ่อเทคโนโลยีนวัตกรรมด้วยอย่างสิงคโปร์หรือว่ามาเลเซียเนี่ยค่ะ
อ่าจริงๆแล้วจะถามว่าเราสามารถที่จะพัฒนาทันประเทศอื่นๆในประเทศกลุ่มอาเซียนของเราหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
บอกได้จริงๆว่าบอกได้ตามตรงว่าสามารถทำได้ค่ะเพราะว่าเนื่องจากนักวิชาการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีพวกนี้เรามีเยอะ
ค่ะ
ผนวกกับว่าอาจารย์นะคะในระดับอุดมศึกษาเองค่อนข้างที่จะมีความรู้ในการพัฒนาบทเรียนพวกนี้มากยิ่งขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีกำลังเสริมหรือว่า อุปกรณ์ด้านอย่างที่บอกค่ะทั้งตัวคอนเทนต์แล้วก็ตัว Infrastructure มาสนับสนุนได้อย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเร่งผลิตแล้วก็ให้
อืม
เหมือนกับว่าให้ความรู้ในการเรียนการสอนในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มมากขึ้นให้กับอาจารย์ผู้ผู้สอนแล้วก็ตัวนักเรียนเองผู้เรียนเองเนี่ยจะค่อนข้างที่จะไปได้ค่อนข้างก้าวกระโดดหรือว่าสามารถที่จะตามทันได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ อืมนะคะ อาจารย์สุวารีนะคะ มีมุมมองยังไงกับระยะข้างหน้าของ e-learning กับ e-book บ้างคะ
ก็คิดว่าตอนนี้คือเทคโนโลยีมันก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะซึ่งทุกประเทศก็คิดว่าคงคงจะใช้เหมือนเหมือนกัน
อืม
แต่สิ่งที่มองก็คือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการออกแบบรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนนะคะที่ถึงถึงเราจะมีเทคโนโลยีที่มันทันสมัยขนาดไหนอะค่ะแต่เนื้อหาของเรามันยังออกแบบมาไม่ถูกต้องผู้เรียนเรียนแล้วมันไม่เกิด
อืม ค่ะ
ความน่าสนใจหรือว่าสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดีกับเขาอะค่ะ ทำทันสมัยขนาดไหนก็คิดว่ามันมันไม่น่าจะเกิดประโยชน์อะค่ะก็เลยอยากจะฝากว่าถ้าต่อไปเราจะมีการนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการเรียนการสอนเราควรจะมีหลักการออกแบบสื่อการเรียนการสอนหรือว่าออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
เสียก่อนนะคะถ้าเรามีความรู้ที่แน่นตรงนี้แล้วเราจะนำเทคโนโลยีตัวไหนมาใช้กับการเรียนการสอนมันมันเกิดประโยชน์ทั้งหมดนะคะ
อืม โอ้โหนะคะก็เรียกว่ารอบด้านนะคะสำหรับเรื่องราวของ
ค่ะ
e-learning แล้วก็ e-book นะคะที่วันนี้เราพูดคุยกันกับอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะที่มาที่ไปแล้วก็ก้าวต่อไปนะคะของการเรียนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่านวัตกรรมใหม่ๆแบบนี้เชื่อว่าบ้านเรานะคะก็น่าจะมีความพร้อมอยู่ในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าหลายๆอย่างก็ยังคงต้องเอ่อทำให้หลายๆฝ่ายนั้นมาร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะเพื่อพัฒนาเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้หรือว่านวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยให้มีความรุดหน้าก้าวหน้าต่อไปนั่นเองนะคะเอาละค่ะต้องขอบพระคุณนะคะอาจารย์ปวีณาสุจริตธนารักษ์นะคะแล้วก็อาจารย์สุวารีรินรสนะคะเจ้าหน้าที่สารสนเทศประจำศูนย์การเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าติดตามช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ